สวัสดีครับตอนนี้กับช่องเวฟกังฟูนะครับผม อ่าตอนนี้ผมอยู่กับช่องฮานิฟอีกแล้วนะครับ คนนี้เลยครับเนี่ยคนนี้เลยคนนี้เลย เนี่ยก็มาลิกอ่ะเดี๋ยวเดี๋ยวให้ดูประวัตินะครับ เจเบงอ๋อ เดี๋ยวให้ดูคิวเดทโอ้ศูนย์จุด หกสิบเจ็ดน้อยนะ แล้วก็ ของผมเหรอ เอ๊ะไม่ใช่ อ่าสองจุด สิบสองโอ้ผู้นำ นี่ชนะไปสองตาตอนตอนเล่นกับพี่ชายอะนะพี่ชายมันมันอายอะเนาะ อ่าเริ่มเลย เนี่ยภารกิจตามนี้เลยครับ เปิดแรงต้นปีของฟรีโดนใจ มันคืออะไรก็ไม่รู้อะครับ เนี่ยโอ้โหอันนี้อื้อหือเท่มากเลยครับผมเนี่ย อืมตอนนี้เริ่มเกมแล้ว อุ๊ยเลือกปืนไฟเหรอ เลือก ยู เอ็ม พี อ่าดูนะ โอ้ยมันจะตายแล้ว ถอยถอยถอยกดไลค์ให้ก่อน กดกดใจให้เพื่อนเพราะว่าเขาเป็นเพื่อน อือหือ อืมอันนี้อันนี้เริ่มอันนี้เพิ่งเพิ่งเริ่มเพิ่งเริ่มเกมอ่ะเนาะอืม เดี๋ยวผมโอ้ เดี๋ยวนะขอขอดูรอบก่อนโอ้มา มาละอ้าว แล้วเมื่อกี้ไม่ยินเสียงว่า Waeyas พูดคำว่าอะไรไหม อ้าวตายแล้วทำไงดี ไม่ โอ้โนโอ้ โอ้โอ้โอ้ โอเคได้ โอ้ไม่ โอ้โห ยิงเป็นเนี่ย เริ่มช่วงนี้เริ่มไม่ค่อยถนัดเลย พอ พอสไนโดน nerf นี่อื้อหือเล่นไม่ถนัดเลยครับ แบบสับพอสับปุ๊บมันแบบมันไม่คล่อง ผมชอบแบบเมื่อก่อน โอ้อีกแยะ ลบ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 อย่าอย่าเพิ่งยิงเพื่อน ฮานิมานี่อย่าเพิ่งยิงตั้งไอวอตั้งไอวอ โอ้ยเก่งจัง อันนี้ครับ เอออาจจะแพ้ก็ได้ตอนนี้ มา เดี๋ยวผมจะเล่นตามนี้นะ เขาเล่นเป็นอะสไนเขาเล่นเป็น ของทีมผมเล่นเป็นนั่นแหละแต่พอพอเดินโดน nerf แล้ว เออ เอามันซ้ำศพทำไม อืม เออ แล้วเนี่ย โอ้โห เนี่ยโห เนียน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 อีดอีดปุดปุด อ้าว เอาเรารอเฉย เล่นอีกตาดีกว่านะครับเล่นอีกตาเล่นอีกตา โอ้ไม่เราไม่เป็นไร ก็เพราะผมไม่ค่อยเล่นโหมดนี้หรอกอะหิหิ ผมขอเล่นอีกตานะครับ อ่าฝากกดติดตามช่องนี้ด้วยนี่ช่องนี้เดี๋ยวเดี๋ยวผมขึ้นหน้าจอจุ๊ง อ่าตามนี้นะครับ ฝากกดด้วย กดติดตามด้วย ผมชอบผมชอบผมชอบคลิปมัน ผมชอบคลิป ที่ที่ผมบอกคือเพื่อนผมเองเนี่ย ช่อง ช่องช่องฮานิสอีกแล้ว นะฮานิสเดรกุเดรกุกุกุ
มีรูไหมเนี่ย ไม่มีรู
ยิงก่อนยิงก่อน ยิงมากเพื่อนเอ้า งอชนะวะ ไปยิงหัวเลย เยี่ยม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  เออ ไม่เพื่อนผมตายแล้ว no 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 โอ้ไม่ เฉย ดาไปอยู่ที่อื่นไปดาไปอยู่ที่อื่นเอาไปทำงานอยู่
ทำงานอะไรกันนะนะไม่ใช่ ถ่ายคลิปต้องดู
แป๊บๆนะครับ
เก่ง
แล้วถ้าไม่เชื่อลองเออลองดูลองดูลองดูช่องช่องดู โอ้โนไม่
ส่งเงินเหรอ
อืมมันจะส่งเงิน
ส่งเงินแต่ว่าไม่มี
มันมันเป็นของจริงโอ้อันดาไม่รู้ไม่เชื่ออะไรเลย
แต่ว่าได้
เออ ไม่ได้ไม่ได้เอาอันดาออกก่อนมันได้ยินเสียงอันดา อืม เดี๋ยวเดี๋ยวอันดาออก
ไม่ใช่ ไม่ ไม่ฟัง
โอ้ตายตายตายเนี่ยเออ มันไปอยู่ที่อื่นโอ้โหมันรำคาญอันดา เออดีมาก ยิงยิงยิงอุ้ยอุ้ยโดนง่ายจังวะเนี่ย เออเองตายต่อหน้าครับ โอ้ โอ้ เราจะแพ้อีกรอบหนึ่งหรือ ผมจะเอาตอนนี้แล้วกันอืม เฮ้ยมันกำลังเล็งโอ้โห โหรีบปาระเบิดเออบายของมันนาระเบิดเจาะ วายไม่โดน เออผมตาย ผมตายครับท่านผู้ชม ถ้าใครแบก ถ้าใคร มาแบกผมหน่อยผมผมเล่นเล่นกากๆอ่ะอืม แล้วก็เพื่อนผมก็เหมือนกันเล่นกาก ภาพไม่ค่อยเห็นด้วยนะ ทุกคน ทุกคนเห็นภาพแบบภาพชัดเลยแต่แต่ ไว้สมหน้าหัวแตก หัวแตกไปซะ โอ้ วายดีมาก ดีมากเพื่อน อ่า ตอนนี้ โอ้โห เก้านาทีแล้ว วู้ เอเคกับสองพวง โอเค โอ้โน เล่น Free Fire Free Fire ไม่ค่อยถนัดเลยอะทุกคน อย่าเต้ เดี๋ยวไอ้เดี๋ยวเราเดี๋ยวเราไปยิงหลัง อ่าชนะแล้วแปลว่าตอนนี้เราอาจจะชนะก็ได้ ถ้าแพ้ก็แพ้ชนะก็คือชนะเข้าใจ No Oh my gosh ตอนนี้แพ้แน่ โอ้แพ้เลย อืมแค่นี้ก่อนนะครับแค่เอ็นไต่แรงโชว์แค่นั้นก็พอเอง ครับแค่นี้ก่อนนะครับบ๊ายบายถ้าใครชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้ด้วยนะครับบ๊ายบาย